อ่ะเปรียบเทียบให้ดู ระหว่างข้างที่ทำแล้วกับข้างที่ยังไม่ทำนะคะ unbox หวีไฟฟ้าแบบพกพากันค่ะ มาค่ะ อันนี้ก็คือถอยมาเป็นแบบพกพาโดยเฉพาะเลยเป็นไซส์ mini packaging เขาคือแบบสุดจึ้งทุกคนแกะไปพร้อมกันค่ะ นี่ทุกคนข้างในแบบ คือแบบสุดจึ้งมากกระเป๋าที่เก็บน้องก็คือแบบสุดจึ้งมากอันนี้เป็นกระเป๋าหนังกระเป๋าหนังแบบอย่างดีอย่างจึ้งทุกคนอ่ะดูข้างในกันนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นหวีแบบนี้ เหมาะมากที่แบบว่าพกพาไปต่างจังหวัดหรือว่าจะพกไปใช้บนรถอะไรเงี้ยใครที่แบบตอนเช้าเนาะแต่งตัวไม่ทันว้ายทุกคนดูสุด cute เวอร์นี่นะคะ เป็นหวีไฟฟ้าสุด cute แต่จะบอกว่าอ่ะเสียบชาร์จอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคน เราต้องชาร์จแบตก่อนนะเขาถึงจะใช้ได้ น้องเขาเป็นหวีไฟฟ้าที่เราสามารถพกพาไปใช้ข้างนอกได้เป็นแบบไร้สายนะคะอ่ะวิธีใช้นะก็คือแค่กดเปิดตรงนี้นี่แค่นี้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นอุณหภูมิให้ข้างบนนี้นะ นี่สามารถกดบวกอุณหภูมิตรงนี้ได้นะ นี่เห็นไหมบวกอุณหภูมิได้นี่ของบุ๊คคือบุ๊คกับหวี ลงมาแบบนี้ก่อน เพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะได้โดนความร้อนของหวีนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆปึ๊บแล้วก็หวีแบบนี้อีกทีนึงปึ๊บอย่างนี้นะคะความร้อนอาจจะไม่ได้แบบว่าร้อนเวอร์เวอร์ร้อนจ๋าๆเหมือนแบบว่าเหมือนแบบหวีไฟฟ้าแบบอันใหญ่แต่ก็คือแบบมีความร้อนที่ช่วยให้ผมเราเนี่ยนะคะมีความแบบตรงขึ้นเนาะอย่างบุ๊กอะบุ๊กชอบมัดผมบางทีแบบว่าทำผมไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คืออาจจะพกไปหวีที่ออฟฟิศระหว่างวันเห็นไหมหวีผมไปด้วยแล้วก็ได้ผมเรียบไปด้วยนี่นะคะ ก็หวีไปหวีมาจนกว่าแบบเราจะพอใจอะทุกคนยังไงก็อันแบบกระทัดรัดอยู่แล้วหวีไปได้แบบเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะลูบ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 จัดทรงนิดหน่อยอ่ะเสร็จเรียบร้อย พร้อมลุยนี่เองเล็กกระทัดรัดมากแล้วก็แบบพกพาไปไหนก็ง่ายสะดวกสบายพิกัดเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ